สวัสดีค่ะ ช่วงขากลับนะคะ อยู่กับแอนนุกกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็แวะมาหาเด็กๆนะคะ กับแอดชาย เห็นแวบๆนะคะ เห็น น้องแก้วแล้วนะคะ แต่ว่าน้องแก้วยังไม่เห็นแอด โอ้โห ยังไม่เห็นแอดนะคะ ตอนนี้หนูหลบอยู่ข้างรถนะคะ เขาจะมองเราไหม เขาไม่รู้นะคะว่าเรามา อุ้ยใส่เสื้อเหมือนกันด้วย เขารู้ได้ไงว่าเราใส่สีแดง สวัสดีค่ะ คิดถึงไหมคะ คิดถึงแค่ไหน โอ้โหโอ้โห รักมิวกี้ พี่โฮมไปไหนอะคะ พี่โฮมไปโรงเรียน หนูอยู่บ้านกับใครคะ
กับแม่
ไหนพ่ออยู่ไหนชี้ซิพ่ออยู่ไหน อยู่ฮัน โอ้โห ปะหาที่นั่งปะ วันนี้มีอะไรมาให้นะ
มันมีโต๊ะอยู่ห้าง
มันมีโต๊ะอยู่ห้างน่ะปะพาไปโต๊ะหน่อยค่ะ
แล้วใครเอาโต๊ะมาน่ะ แล้วหนูเจอรถเก๋งของพ่อน่ะ ใคร
ค่อยๆค่อยดูเหล็กดูเหล็ก ไปเดินเดินเดิน สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย โอ้โห กระเทียม
มาเลยคุณ
นั่งไหน นั่งไหน นั่งไหนดี
นั่งหัน
นั่งหั่นปะ
นั่งโต๊ะใหม่บอก
นั่ง โอ้โห สวัสดีครับได้ไหม
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสีคุณ น่ารักก้มหัวด้วยครับ
ก้มหัวด้วยสิลูก
ทำแบบนี้ ทำแบบนี้
ทำดีๆสวัสดีครับทำดีๆทำดีๆ
นี่
มา เพิ่นได้โต๊ะไม้เพิ่นอยากโซ
โอ้ย
โตไหม
อุ้ยโต๊ะใหม่เหรอ
คุณก็อย่ามาลุก
ตรงกลาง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 บางเด้อ
โต๊ะใหม่ ไปลูกคุณไปนั่งกับพี่แก้วไป
โอ้โห
โต๊ะใหม่มาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ข้างหลังข้างล่างสวัสดีครับ
โอ้โต๊ะใหม่เหรอคะเนี่ย
โต๊ะใหม่เพิ่งมาเมื่อเช้านี้เ
ไม่รู้เลย
เอ้ย
อง
สดสดร้อนๆ
เพิ่งมาเมื่อเช้านี้เอง
โอ้โหสวยมาก
จาก แข่งฝนมา
เออสิคุณนอนใส่สิคุณ
เออที่คุณนอนเซ่เหรอเฮิน
สีของโต๊ะก็คือแบบเข้ากันกับ สีพื้นไม้มากนะคะ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนเป็น โต๊ะทานข้าว
อืม นะฮะ กินข้าวยัง
กิน
บนโต๊ะมี
มีกับข้าวเลยเหรอคะ
<laughs> มันคืออะไรนี่มีกับข้าว
อ่ะซื้
เออ
ออันนี้มาให้เด็ก
เกาเหลาเกาเหลามี
หนูกิน
กินเกาเหลาก่อนกินเกาเหลาก่อน
ไม่เป็นไรหนูกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เอ๊ะพี่ซ้อมไม่กินเกาเหลาก่อน
ขอบคุณครับ อ่ะเปิดซิว่าอะไรอ่ะแกะ
เดี๋ยวคุณหายไปไหน เดี๋ยวคุณแอบไปอยู่ทำไม
<laughs> มาต่อกันนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับ นี่นะคะว่าที่ยูทูบเบอร์คนใหม่ของเรานะคะ นี่เปิดตัวนะคะน้องสีคุณนะคะวันนี้กล้าออกกล้องนะคะกล้าเล่นกล้าพูดกล้าที่จะ ออดอ้อนพี่ FC นะคะนี่นะคะ กำลังหัดพูดเลยนะคะน้องสีคุณ คุณส่องกระจกยังไงคะ
มันกระจกแบบนี้
ส่องกระจกแบบนี้
อันนี้ก่อน
คือปกติคือสีคนนี่คือจะ กว่าเขาจะเข้ากับเราได้นะคะพี่เพราะว่าเรามาบ้านพี่สายบุญก็หลายครั้งแล้วเขาก็จะเล่นอยู่อีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเกรงๆแอดนะคะจะไม่ค่อยเข้าหาเหมือนกับ เด็กผู้หญิงนะคะเขาก็จะเล่นของเขาก็จะเล่นกับแก้วนะคะ
ไอ้ผู้ดีขับไปนี่นะคุณแกขับรถตรงนี้
จะบอกว่าดื้อมากมากมากนะคะเขาเล่นกันแรงมากเนาะเด็กผู้ชายเล่นกับแก้วทีนี่คือเห็นแอดเห็นแล้วก็แบบ
คุณทำไม
โหเล่นกันแรงเล่นกันเจ็บมาก
เนี่ยรถเนี่ยเลย
เด็กผู้ชายเล่นกับเด็กผู้หญิงนะคะ
มันขับออกไป
วันนี้ ก็เห็น การเปลี่ยนแปลงและความพัฒนานะคะของ น้องนะคะที่ ยอมรับเราแล้วก็ค่อยๆปรับตัวเข้าหากับเรานะคะ
แล้วก็มาก็ทำไม
เพราะว่าทุกครั้งเราก็จะคุยกับเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้คือ
ก็ทำไม
ชวนเราคุยชวนเราเล่นนะคะกำลังหัดพูดด้วยแล้วก็ เวลาเล่นเนี่ยเขาก็อยากให้เราเล่นด้วย อยากรู้อะไรเขาก็เริ่มที่จะอยากถามเราแบบได้คำสองคำสามคำ ก็ถือว่าแอดก็ดีใจมากนะคะดีใจ ที่สีคุณ
นอนจะนั่ง
ยอมเล่นกับแอดนะคะพี่ๆอันนี้คือเปิดใจนิดนึง อ่ะมาดูนะคะ
ที่นี่แหละตรงล่าง ใครเชื่อ
โอ้โหสบายเลย ก็ได้ โต๊ะใหม่นะคะ ได้ที่นั่งใหม่ด้วยคือ เวลาพ่อนะคะนี่นะคะพ่อของพี่สายบุญก็จะ ใช้คอมตัวเก่าๆนะคะแล้วก็ดู
เช้าแล้ว
พ่อนี่คือจะดู
นอนดีกว่า
ยูทูบเบอร์นะคะ ยูทูบเบอร์สายลุงพลแล้วพ่อก็จะตามเข้าไปดูตามเข้าไปกดไลค์โดยเฉพาะช่องอดิศรแฟมิลี่นี่คือพ่อ มาทุกครั้งพ่อก็จะบอกว่าดูให้อยู่นะคลิปนี้แบบ วิวกำลังขึ้นนะคือพ่อจะรู้ความเคลื่อนไหวของช่องแอดตลอดเลยนะคะ นี่ ก่อนหน้านี้คือคอมตัวนี้จะตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีการ ต่อเติมนะคะ ทำให้ เอาขึ้นไปตั้งนะคะแล้วก็เหมาะมากนะคะวันนี้ได้ เก้าอี้นะคะเก้าอี้เอาไว้ให้ ครอบครัวนะคะในการ นั่งนอน แถมได้โต๊ะด้วยนะคะได้ทั้งโต๊ะ กับข้าวได้ทั้งโต๊ะนั่งเล่นนะคะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย มาช่วยปิดคลิปหน่อยเร็วใครจะปิดคลิป ปิดคลิปช่วยหน่อยเร็วไว้เจอกันใหม่นะคะไว้เจอกันใหม่
บายบายโอ้โห
คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีครับ
ใครจะช่วยดี
สวัสดีหรือยัง
ใครจะด้วย
แก้วสวัสดีหรือยัง โอ้ แก้วสวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ก็อยู่กับเด็กๆนะคะ ก็อาจจะแบบเสียงดังนิดนึงนะคะพี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ
อยู่ไหนวะ
ครอบครัวพี่สายบุญนะคะรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับช่องอดิศรแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บาย